เชิญครับเชิญมานั่งครับเอาลูกหลานมาก็ได้ครับเชิญครับให้มันเต็มสถานที่ถ่ายรูปมันจะได้ และหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธี ไทยทรงนะครับในอำเภอพิธีในพิธี ลงและโทษเป็นประเพณีของคนไทยนะไม่ว่าจะภาคไหนก็แล้วแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะครับโดยเฉพาะความสนุก ยาวเพื่อที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองในทางศาสนานะครับมีการร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระทหารคนนะครับทีมละสองคนก่อนที่จะลงทำการแข่งขันนั้นจะมีการจับสลาก ต้นกล้าก็ประมาณสี่สิบเซนติเมตรแต่ก็เป็น ก็เป็นการต้นกล้าลอย แล้วก็เป็นการ ต้นกล้า
มือท่านครับ พัฒนาการอำเภอท่าบ่อครับ
เป็นวันพิสูจน์เรื่องการรู้รักสามัคคี มีน้ำใจเอื้ออาทรช่วยเหลือกันในประชาชนเพื่อนบ้านด้วยกัน แสดงถึงพลัง
สนุนในการพิธีเปิด อนุรักษ์หกครับ นู่นครับ
อำเภอท่าบ่อของเราเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของจังหวัดหนองคาย
ใช่ไหมครับ
ไปดีครับย่างไปอีกครับย่างไปรวดครับ
ลูกที่สาม หมู่ที่สี่หมู่ที่สี่กองเชียร์อยู่เดินเลยครับ ขออนุญาต
วิ่งไปเลย
คณะกรรมการจับเวลาครับ พร้อมแล้วครับท่านพร้อมแล้ว
เอาผมมีก็ยืนเราอันนั้นคือวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุด
เริ่มเหลื่อมครับเริ่มเหลื่อมโอ้มันจะยอดเลยนะครับไอ้ที่ขี้ตมแก่นี่ เร่งครับเร่งครับเร่งครับ
ขอพิสูจน์
เดียวไม่ใช่ที่หนึ่งนะครับ
เกณฑ์ทั้งหมดมันมีอยู่ห้าเกณฑ์ตามที่กับผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับ